สวัสดีครับวันนี้คุณหมออยู่กับคุณกิตนะคะ
สวัสดีครับ <chuckles>
คุณกิตติพงศ์ก็วันนี้มาตรวจติดตามได้กี่เดือนแล้วนะ
หก เดือนแล้วครับ
หกเดือนเราทำกันช่วงปลายปีที่แล้วเนาะปีใหม่พอดีเลย
ปลายปีที่แล้วครับ
ตอนนั้นค่าสายตาเท่าไหร่คะ
เก้าร้อย ครับ
โอ้มีเอียงด้วยไหม
มีนิดหน่อยครับ <chuckles>
โอเคครับ ก็ทำเลสิกไปใช่ไหมครับตอนนั้นพอตรวจตรวจสภาพตาผ่านเนาะแล้วทำเลสิกน่ากลัวไหมจำตอนที่ทำได้ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ ตอนที่ทำก็ไม่น่ากลัวครับ แป๊บเดียวใช้เวลาประมาณ ทำจริงไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้ว
ไม่ไม่กี่นาทีคือไม่ถึง
ไม่ แป๊บเดียวอะครับ <chuckles> ไม่ถึง
ยี่สิบนาทีไม่ถึงเนาะ
ไม่ถึงเข้าห้องไปแป๊บเดียวจริง
แวบเดียวหายตื่นเต้นแล้วก็กลับไปเป็นยังไงบ้างครับ
ๆ กลับไปก็พักฟื้นนอนคืนหนึ่งครับ ก็ตอนแรกก็กังวลครับว่า เฮ้ย เช้ามาจะเป็นยังไงหรือเปล่า อะไรอย่างงี้ เช้ามาก็ปกติครับ เห็นประมาณเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ใช่ครับ
อืม
ก็ แล้วก็ฟื้นฟูมาเรื่อยๆใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย
ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยเนาะไปเที่ยวปีใหม่ได้เลยไหมครับ
สบายเลย ครับ <laughs> ตัดสินใจทำก็ดีขึ้นเยอะ
ตอนทำ
เลยครับสบายตา
เยี่ยมเลยครับชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะคุณภาพชีวิตเป็นไงบ้างครับตอนนี้ตื่นมาชัดเลย
ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ตื่นมาก็จากที่ต้องควานหาแว่น ควานหาคอนแท็กต์ก็ไม่ต้องแล้ว ใช่ครับ ไม่ต้องมี มีเรื่องของมาเวลาเรื่องของ
การเตรียม
คอนแท็กต์หมดอายุ อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะตอนก่อนทำปัญหาเยอะไหมเรื่องของการใส่คอนแทคเลนส์
ปัญหาเยอะครับ เพราะว่าใส่ใช้เวลานาน แล้วผมไม่ถนัดแว่นด้วย
อ๋อใส่เป็นคอนแทคเป็นหลักแล้วก็มีพวกตาแห้งด้วยเนาะอืมแล้วแว่นแว่นแว่นก็หนาด้วยใช่ไหมคะ
เป็นคอนแท็กต์มีแว่น ใช่ครับ หนา เพราะว่าถ้า ถ้าสั้น เก้าร้อย นี่ก็ย่อมาแล้วก็ยัง ยังหนาอยู่
ถ้าเทียบความรู้สึกตอนนี้เทียบกับแว่นที่เราใส่หรือเทียบกับคอนแทคเลนส์ที่เราใส่มันชัดกว่าเยอะไหมครับ
ชัดกว่าครับ
ชัดกว่าสบายกว่าเนาะ
เพราะว่า ใช่ครับ
อืมโอเคมีมีคำแนะนำให้กับคนที่มีค่าสายตาคล้ายๆเรามีปัญหาคล้ายๆเรามาทำเลสิกไหมครับ
ก็มาทำเถอะครับ จะได้สบายเหมือนโลกใหม่
อืม
อีกโลกหนึ่งเลย จะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องของที่เป็นอยู่ สายตาสั้นครับ ไม่ต้อง
ตอนนี้ค่าสายตาเป๊ะเลยอ่านตัวเลขได้ชัดแจ๋วเลย
เป๊ะเลยครับตอนนี้หก เดือนก็ยังชัดอยู่ครับ
ตาแห้งน้อยลงนะคะเนาะโอเคครับใช้ชีวิตอ่ากลางวันกลางคืนชัด
ตาแห้งน้อยลงใช่ครับ ชัดเหมือนเดิมครับ <chuckles>
ชัดเหมือนกันเลยเนาะโอเคครับเยี่ยมเลยครับคุณหมอต้องขอขอบคุณคุณกิตมากนะครับสำหรับการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้นะคะสวัสดีครับ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ <chuckles>